ไฮ สวัสดีค่ะ วันนี้ง่ายๆสไตล์แป้นมาทำของง่ายๆกินนะคะ ช่วงโควิดอย่างนี้เราต้องกินของง่ายๆไว้ก่อนนะคะ เราจะทำหมูกระเทียมกันนะคะ ก่อนอื่นแรกนะคะ เปิดไฟ นะคะ เสร็จแล้วเราหยิบตะหลิวมานะคะ นี่ ใส่น้ำมันอู้วันนี้เรา เอาน้ำมันพืชเนาะ อืม น้ำพืช น้ำมันพืชใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่รีรออะไรมากมาย ดูกันเอาจริงๆจังๆเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ขี้เกียจมาปอกและสับให้ดูค่ะ ใส่ลงไปเลย เจียวให้หอมนะคะ พอกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ ช้อนกระเทียมขึ้นมา ช้อนกระเทียมขึ้นมาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวมันไหม้ค่ะ อืม นี่ค่ะกระเทียม เสร็จแล้วเราลงหมูไปเลยค่ะ หมูเราทำหมูหมักนะคะ น้ำมันเราได้กระเทียมแล้ว แล้วก็เราก็มาผัดหมู มันก็หอมกระเทียมหน่อยนึง และ แล้วก็ผัดให้สุกเลยนะคะ เราจะออก ออกมีน้ำหน่อยนึงดีกว่า เนอะ จะได้ราดข้าวให้เด็กๆกินได้ด้วย อืม อ่า โอเค เดี๋ยวมันจะไหม้เอา <laughs> กระทะไหม้แล้ว เสร็จแล้วเราใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ขอน้ำเยอะหน่อยจะไปให้เด็กกินด้วย อืม โอ้ยไหม้เลย แล้วก็ปรุงรสก่อนนะคะ ก่อนที่จะเปิดไฟนะคะ น้ำตาลค่ะ ซีอิ๊ว อย่างละหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเป็นหมูหมักเรียบร้อยแล้วค่ะ ซอสถั่วเหลือง และน้ำมันหอย นะคะ เสร็จแล้วเราเปิดไฟเลยค่ะ ให้มีสีสันหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ ซีอิ๊วดำ เอานิดเดียวพอ เนี่ย อืม เรามาหยิบช้อนแล้วก็มาชิมเลยค่ะ เพราะว่า เราจะ เอารสหวานและเค็มนิดนึง ยังได้อยู่ ยังรสยังไม่จัด เติมอีกหน่อยนึงนะคะ บางคนเขาก็เรียกเป็นหมู หมูหวานนะคะ อ่า โอเค เพราะว่า มันมีน้ำ ชิมอีกรอบหนึ่ง โอ้ รสจัดขึ้นมาทันทีเราเติมอีกนิดนึงไง เนี่ย เราเคี่ยวให้น้ำมันงวดลงนะคะ แล้วก็ความอร่อยมันจะเข้าไปในเนื้อหมูเลยค่ะ ใส่พริกไทยหอมนิดนึงนะคะ นิดเดียวพอ อ่า วันนี้เราทำเป็นหมู กระเทียม อ่า เป็นหมูหวานกระเทียมแล้วกันเนาะ เออ เห็นไหม มันงวดแล้ว งวดแล้ว หมูจะนุ่มด้วย นุ่มนะคะ เขาไม่แห้งจนกระทั่งแข็งโป๊กนะคะ เพราะเราใส่น้ำลงไปหน่อยนึง ปิดไฟเลยค่ะ แล้วเราเอากระเทียมที่เรามีนะคะ ใส่ไปเลย บางคน เอ๊ะ ทำไมไม่โรยหน้า โรยหน้าก็ได้ค่ะ โรยหน้าก็จะสวยแบบหนึ่ง และเราตักข้าวเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวของเราสวยไหมเอ่ย เอ๊ะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวขอตักข้าวใส่จานแป๊บนึงเนาะ นี่ค่ะ ข้าวเราตักมาแล้ว เห็นไหม แล้วเราก็ราดไปเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วอุ้ยน่ากินจังเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆนะคะ หมู หมูหวาน หมูกระเทียมนะคะ เป็นไงล่ะคะ สวยน่ากินมากเลย ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง แล้วก็ออกเค็มๆหวานๆนะคะ นี่แหละค่ะ ให้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีเลยนะคะ ใครๆก็กินได้ค่ะ ช่วงโควิดอันนี้เราก็ต้องกินแบบเนี้ยค่ะ อร่อยสุดยอด ติดตามง่ายๆสไตล์แป้นด้วยนะคะ บาย ไปกินกันเลยค่ะ